สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปดู Royal Enfield Meteor สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถมอเตอร์ไซค์ครูสเซอร์ที่ยังคงครองใจผู้คนด้วยดีไซน์คลาสสิกที่ผสมผสานเข้ากับฟีเจอร์สมัยใหม่ สมรรถนะที่ขี่สบายและความคุ้มค่าเกินราคาเริ่มจากภายนอกกันก่อน Meteor สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ยังคงรูปลักษณ์สไตล์ครูสเซอร์แบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างลงตัว ด้วยถังน้ำมันทรงหยดน้ำสไตล์เรโทร แฮนด์บาร์กว้าง และเบาะนั่งต่ำที่ให้อารมณ์การขี่แบบสบายๆ แต่ดูสง่างามบนถนนปีนี้มีสีใหม่ให้เลือกมากขึ้นรวมถึงโทนสีทูโทนที่ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น งานประกอบโดยรวมก็ได้รับการปรับปรุงให้เรียบร้อยขึ้น และยังมีชิ้นส่วนโครเมียมในหอลายจุด เช่นท่อไอเสียกระจกมองข้าง และฝาครอบเครื่องยนต์ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราขึ้นอีกนิด ด้านระบบไฟเป็นแบบเลดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบกลมหรือไฟท้ายซึ่งช่วยเพิ่มความสว่างขณะขับขี่ตอนกลางคืน และยังดูทันสมัยโดยไม่ทิ้งกลิ่นอายคลาสสิก ต่อกันที่สมรรถนะ Meteor สามร้อยห้าสิบ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ให้กำลังประมาณ ยี่สิบจุดสอง แรงม้าและแรงบิด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร แม้จะไม่ใช่รถแรงจัดแต่เครื่องยนต์นี้ให้ความนุ่มนวลและสม่ำเสมอในการขี่ เหมาะสำหรับสายชิลที่เน้นการเดินทางแบบเรื่อยๆ การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดี และที่สำคัญคือเครื่องเดินเรียบขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนได้มากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ระบบเกียร์ ห้า สปีดเปลี่ยนได้ลื่นไหลทั้งในเมืองและระยะทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่แบบ twin tube ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกดิสพร้อม เอ บี เอส หน้าหลังทำงานได้มั่นใจและล้อหน้า สิบเก้า นิ้วล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้วที่มาพร้อมยาง ซี อี เอ ที Zoom Plus ก็ยึดเกาะถนนได้ดีอีกด้วยจุดเด่นพิเศษที่ทำให้ Meteor สามร้อยห้าสิบ แตกต่างจากรถรุ่นอื่น คือระบบนำทาง Tripper Navigation ที่พัฒนาโดย Google Maps ซึ่งตอนนี้ติดตั้งเป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อยแล้ว ถือว่าเหมาะมากสำหรับสายทัวริงที่ชอบเดินทางไกล หน้าปัดเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิทัลที่รวมทั้งความคลาสสิกและความล้ำสมัยก็ได้รับการอัปเดตด้วยเช่นกัน มีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่นตำแหน่งเกียร์อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและตัวเตือนการเข้าศูนย์ถัดไปท่านั่งขี่สบายด้วยเบาะกว้างนุ่ม ชุดแฮนด์ที่อยู่ในระดับพอดีและพักเท้าที่ยื่นออกไปแบบกลาง ช่วยให้ไม่เมื่อยแม้ขี่นานๆอีกทั้งการสั่นสะเทือนที่ลดลงทำให้การขี่รู้สึกสบายมากขึ้นกว่าเดิม ในด้านราคานั้น Meteor สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงให้ความคุ้มค่าสุดๆ โดยมีราคาประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็น Fireball Stella หรือ Supernova ซึ่งถือว่าเป็นรถครูเซอร์ระดับเริ่มต้นที่ให้ฟีเจอร์พรีเมียมในราคาที่จับต้องได้จริงๆ สรุปคือ Meteor สามร้อยห้าสิบ ไม่ใช่รถที่เน้นความเร็วหรือการเข้าโค้งแรงๆ แต่มันคือรถที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินกับการเดินทาง และดื่มด่ำกับทุกรายละเอียดของถนน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหารถขี่ง่าย หรือสายทัวร์ที่อยากได้รถคันคู่ใจในราคาสมเหตุสมผล Meteor สามร้อยห้าสิบ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างไม่ผิดหวังฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับรุ่นนี้ และอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า